กันว่าเป็น Y2K ไป
ถูกอันนี้เป็นสาวมี
อันนี้
คือแล้วอีนี่ถ่ายหลังสุด
สมัยสีผมแบบอันนี้
โคตรมอมอ่ะ ปอน
อันนี้หมาแกเหรอ
ใช่
ชื่ออะไร
ไปโซ
ชื่อพี่โซ
3, 2, 1.
ไป มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้วกับซีรีส์เรื่อง
FoureverYou
เออคนไม่ตรงกันเลยขอ
อ่ะ
3 4
จูนจูนจูน
3 4
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกับซีรีส์เรื่อง
FoureverYou
เพราะรักนำทางครับ
ไหนเรื่องของเรามันจบไปแล้วเฮ้ยยังไม่จ
ยัง
ไหนลอง
กำลังเข้มข้นพี่ฮิวเล่าก่อน
พี่ฮิว
ชื่ออะไรนะ
พี่ฮิว
เฮลย่อมาจาก Hillary เด
ฮิวแบบ
ฮิวอะไรนะ ไปเรื่อย เสียเส้นอ่ะ
ข้ามได้เลยอ่ะพี่เป็นไงล่ะคะคนดี
ครับพี่ฮิวครับฮิวใจมาฮิวใจน้อง
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน
ไอ้ใจ แกซื้อสิซื้อนายฮิวใจหรอ
เป็นพี่ฮิวใจ
ไม่มีฮิวใจ
แกซื้อฮิวเฉยๆแกเป็นหมอฮิวไอ้บ้า
ใช่
หมอฮิวก็เป็นคนขรึมๆนิดนึง
หมอฮิวเป็นคนขรึมๆ
ใช่เป็นคนที่แบบคุมมาดหน้าหยิ่งๆแต่ว่าพอเจอคนที่ชอบเนี่ยก็จะจริงใจแล้วก็เข้าหาโดยตรงมาก
ให้พี่ช่วยไหมครับ พี่เป็นไกด์ให้นะ เดี๋ยวพี่ไปส่งนะครับ มาเป็นตากล้องให้พี่จนได้นะครับ พี่รักเตอร์นะครับ
แกเสียงมันหมอฮิวเลย
อ้าวก็เขาตัวคนเล่นนะ
อะไรอ่ะ
แม่ก็เขาคนเล่นนะ
ตอนเนี้ย
อ๋อใช้โทน
แกเสียงมันหมอฮิวในเรื่องเลย
ไม่เขาเห็นพี่โซแล้วเขาเห็นแบบสวยไง
ใช่
เขาเลือก
แกชอบผมยาวหรือผมสั้น
ชอบผมสั้นชอบผมสั้น
อ้าวจบตัดเลยไหมตัดเลยไหม
มันไม่เลยเหรอ สมมติในเรื่องมีฉันเล่นอยู่ด้วยอ่ะแกก็ไม่เลือกฉัน
นี่ไงก็ตรงๆไง
อ๋อ
character
แกก็เลยไม่เลือกไพอาในเรื่องใช่ไหม
ใช่เขาเป็น character ว่าผม
ถ้าเกิดไพอาผมสั้นก็อาจจะมีบ้าง ยังไงดีวะ
ผมสั้นมันคือพอยหลัก
อีบ้า
ไม่เข้าใจป่ะ
ก็เลยมาชอบเยดี้
ใช่เพราะผมสั้น
เรื่องราวของการไฟเก่าเหรอ เคยคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน
ไม่เคยเดี๋ยวเราไม่ได้ดู
คือแกไปดูเขาเล่นบาส
ใช่เรา
แล้วแกไม่ได้คบกันเหรอ
แอบชอบกันมีแบบชอบนั่นนี่แต่เดี๋ยวมันก็เริ่มกำลังจะเฉลยแล้วไงพี่โซเอ้ยอ่านไฟเก่านั่นนี่หลายๆคนสงสัยแฟนไหมแฟนกันไหมพี่ฮิวตอบขอเลี่ยงให้หน่อยช่วย
ไม่ไม่ไม่
โอ้
เห็นป่ะ
ไม่
ก็ไม่ถือว่าเป็นแฟนเก่าเรายังไม่เคยคบกัน
อ๋อแต่แค่แอบปิ๊งรักกัน
อาจจะมากกว่าปิ๊งรักด้วย
เหรอฮะแกมากกว่าปิ๊งรักแกทำอะไรอ่ะ
ต้องไปดู EP 1
ฉันดูค่ะ
เออเห็นไหมก็ตอนเปิดมาเขามีนะก็นั่นนี่หน่อย
เอาเหรอในฝันเหรอในฝันเรื่องในฝันคือเรื่องความจริงเหรอ
ในฝัน
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เออก็ไม่แน่เดี๋ยวใกล้เห็นป่ะใกล้เฉลยแล้ว
หรอแกจุ๊บกันหรอ
นั่นนี่
นิดหน่อย
<laughs> นั่นนี่
อีบอกเขาไม่ตลกมาก
เป็นปกติ
อีบอกเขามาขอพากการ์ตูนตลอดเวลา อ่ะส่วนแก อีเตอร์
อีเตอร์
เขาเป็นยังไง
ก็คือเป็นคนร่าเริงน่ารักสดใสแบบ
เดี๋ยวแกเคลมตัวเองว่าแกน่ารักเลยเหรอ
ชอบกิน ไม่ในอีเตอร์ในเรื่องดีไม่ใช่หนู
อ๋อเคลม
คือเขาอะไม่ใช่หนู <laughs> คือไม่ใช่หนูกินเก่งเป็นคนจิตใจดีเหมือนแบบจิตใจเข้มแข็งอะ
อ่ะเอา
เออ
มุกวัน
งี้นะทั้งหมดตรงกันข้าม
ขนาดนั้
ไม่ขนาดนั้น
นก็ไม่ขนาดนั้น
แม่
แกไม่กินเก่งเพราะว่าแกเป็นไอ้คน
เอางี้
รูปร่างน่ารัก
ใช่
แล้วแกก็เป็นคนอะไร
ถูกแต่ที่มันตรงข้ามเลยคือจิตใจดี
จิตใจดีแกเป็นคนจิตใจไม่ดี
หนูตามมาดิคือเขาดี คือใกล้หลายส่วนในเมื่อก่อนแล้วก็ไกลหลายส่วน
ในตอนนี้
ในตอนนี้คือถูกกินเก่งกินอะไรไปอะไรอย่างงี้ให้เขาพูดดีกว่าเขาเฮ้ยวันนั้นเพิ่งไปออกงานกันมาเขาเพิ่งเฉลยนะว่าแบบหนูค่อนข้างแบบเอ้ยใกล้เคียง
เออ หรอ
character
เป็นไร
เออ
เสียงเมื่อกี้
ภูมิใจ
อยู่ๆหนูใกล้เคียง character เป็นไร
ภูมิใจอ่ะดิ
ใกล้เคียงไหมแต่เขาใกล้เคียงจริงนะ
ปิ๊ง น้องปิ๊งจีเน็ตเหรอคะ
น้องฟังจีเน็ตอะ
ปิ๊งหรือเปล่า
จีเน็ตเขาไม่มีอะไรแล้วพูดได้
เรื่องของแกยังไงมันจบยังไงนะ
จบเอาจบเลยเหรอ
มันยังไม่จบ
มันเล่
ยังไม่จบยังไม่จบ
ตอนเนี้ยเขา คือเอางี้ตอนเนี้ยเขากำลังขมวดรวมมันหวานแล้วแบบ กำลังลงตัวมาก EP 7เนี่ยตอนท้ายนี่เป็นไงบ้างปอน
EP 7ถึงไหนอะ
เอา
อ๋อ EP 7 EP 7 EP 7
ที่เรา ที่
ยายปอนเขาไม่ดูซีรีส์ตัวเองเขา
จำได้จำได้จำได้ละ
ที่ท่าแพไง
เคยประกาศกล้าวแล้วเขาไม่กล้าดูตัวเองเล่น
เขาเอาใช
ใช่ใช่แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยดู
่เอ้ยเรา รู้
ฉันติดตามพวกแกค่ะ
รอบล่าสุดเขาดูที่เป็น reaction ด้วยกันไง
EP 7ตอนจบก็
แกเสียงมันฮิวจริงๆนะ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยอันนี้ปกติ
ปกติแกเป็นแบบนี้ป่ะ
ไม่ตลอด
ก็ไม่นะก็ไม่นะ
ตลอด เออ
ปกติก็แบบ
งั้นแกเป็นเสียงแบบนี้ได้ไหมฉันชอบ
ไม่มันก็ได้มันก็ได้แล้วแต่ช่วงเวลาครับ
อะไร
อ๋อโอเค
เออ
ใช่
งั้นเราทุกคนทำเสียงตาม
ใช่เราเสียงตามเพื่อครับคุยกับเขา
เพื่อคุยกับเขา ค่ะ
กลับมาที่ EP 7เนาะ
ที่พี่แต่
ค่ะได้ค่ะ
EP 7เป็นไง
มัน
เสียงเหมือนกันเลยนะ
<laughs> เป็นซีนที่พวกเราสองคนชอบที่สุดอยู่ใน
อ่า
EP นี้ตั้งแต่เล่นทั้งเรื่องมารู้สึกว่าอันเนี้ยดีที่สุด
อ่า ก็คือเป็นซีนที่โจหันมาบอกว่าจะเลี้ยง
เอ
ถูกต้อง
อนั่นน่ะเชียร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นก็หนึ่งที่เราชอบแอบประทับใจ
เออ
ใช
แอบเชี่ยร์แอบชงเขาแต่ว่ามันเป็นซีนที่ระหว่างกันเนี่ยเล่นเรารู้สึกว่าชอบที่สุด
เออ เออ อ่ะ
mood and tone ต่างๆแหละแล้วก็ตัวบทอะไรเนื้อเรื่องต่างๆมันพามาถึงจุดนี้บอกรักและขอเป็นแฟน
เออ เออ และเล่าเลยได้ไหม
เฮ้ยยังไม่ขอเป็นแฟน
เฮ้ยยัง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 หลอกเล่นไม่ใช่
ยังไม่ขอเป็นแฟน บอกความในใจกันเฉยๆ
อ่
บอกความในใ
ใช่บอกความใน
า
จ
ใจกันสองคนแบบว่าพี่แบบชอบกันมาตั้งนานเมื่อไหร่ชอบกันมานานแล้วหรอนั่นนี่ชอบตั้งแต่เมื่อไหร่อยากรู้ว่าแบบคนที่เราชอบแล้วชอบกลับเพราะอะไร
หรอ แกร้องไห้ปะซีนเนี้ย
ตอนนี้เขาร้องไห้นำ
หรอเพราะว่าเยอะเขาชอบร้องไห้เวลาเขาเล่นอะ
นี่ไง
จริงเหรอ
ใช่โอ้โหแต่เล่นกันปอนปอนร้องไห้แทนแต่เล่นกันปอนปอนร้องไห้แทน
หรอ
ไม่ร้องสิ่งนี้ก็ไม่ได้ร้อง
ใช่ ซึมคลอน้ำตามาเป็นแบบ
ซึมนิดนึง
สุดๆอะ
ไอไปรอดูดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วคืออะไร
ไปรอดูบอกเลยว่า
นี่ไงพูดอ่ะคืออะไร
ตอนนี้เราดูได้เลยคือ What's in your bag
โอ๊
ปึ้ง
ย พี่ปอนว่ามีอะไร
ลิปสติก
ลิปสติกเพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว I'm sure
ชัวร์
ชัวร์นี่ง่าย
ไม่มีอะไร
มันตอบโจทย์
อีกหนึ่งอย่าง
มี
อันนี้ห้าม
โทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์
戻れなくたって忘れないで
จริงไหมล่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนปิ่นโตอะที่ต้องคลี่ทีละชั้นนะ
มีบ็อกเซอร์
เฮ้ยบ็อกเซอร์ด้วย
มีบ็อกเซอร์ซักแล้วไม่เป็นไรปอนของน็อตใช่16 EP
ตัวนี้หรอ
ใช่น็อตใส่ตัวนี้แล้วหนูเก็บมาเป็นที่ระลึกจากกอง
ไปดม
บ้า ไม่ใช่
นะคะ
อยากให้รู้ว่าซื้อต่อ
ถ้าเป็นของบาร์คิดดูก่อน
อ๋อแล้วไปไม่ใช่คราวนี้ของหนู
อ่ะลิปถูกต้อง
ลิป
ลิป
ลิปถูกต้อง
เกะกะแล้วคือเละอะเอาพูดตรงๆคือหนูไม่
คิดว่ามีกี่ลิปมา
คือวันนี้หนูกะจะเปลี่ยนกางเกงมา2แบบแบบตอนแรกเอ้ยถ้าสั้นเผื่อเข้าวงเข้าวัดหนูเตรียมขายาวมา
แล้วไหนขายาวอ่ะ
อยู่ในรถหนูก็เลยเอาบ็อกเซอร์มาเผื่อไงอันนี้ลิป
โอ้เขาใช้แต่แบรนด์เนมนะคะ
ไม่แม่แฟนคลับซื้อให้ด้วยแล้วก็แม่ช่างหน้าซื้อให้ตอนวันเกิด น้อยลงนะ
ทั้งหมดเนี้ยคือ luxu brand ทั้ง
มีกี่
มีกี่ปากเนี่ย
นี่เห็นไหม
ปากเดียว คุณผู้หญิงเวลาเขาจะทาลิปเขาต้อง ombre
ถูก
3ขั้นตอน1 2 3
จริงเหรอ
ถูกแบบต้นกลางปลายปึ๊บข้างในสีเข้มข้างกลางสี
เซอร์ไพรส์มาก
แล้วก็ต้องลิปกลอสข้างนอกทาบนทาล่างเป็นกลอส
เรื่องราวเนี้ยมันจะจบถ้าแกชอบผมยาวเพราะว่าฉันทาทีเดียวเพราะว่าฉันทาทีเดียวแต่ว่าพายอาก็แท่งเดียวในเรื่อง
แต่ผมสั้นพกงี้
ผมสั้นพกงี้
เอิร์ธโอ๊ตเบนพกงี้หมด
ถูกไหมล่ะ
หนูบอกเลยลองทาได้ปอน
ไปเรื่องต่อไปดีกว่า
การันตีการ์ดเผื่อร้อนเงินขายเลยขายทั้งกระเป๋าขายทั้งการ์ดปึ้งคือการันตีการ์ดจะเรียกว่าของจริง
เรื่องจริงนะคะ
ปึ๊บไม่เล่นนะคะนี่มีใบเสร็จมีใบอะไรคือเผื่อร้อนเงินหิวเงินวันนั้นจะต้องใช้เอาทั้งใบไปมีค่ะครบปึ้งขาย
อ๋อว่าแจ้งเขาได้เลย
ทันที
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอ๋อเล่นเราเล่นเราอันนี้เป็น lip oil โอ้ย
เล่นได้เลย
อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายหนูทาผิดนะลูก
ถูกแต่ปากเขาฉ่ำกว่าหนูอีกนะตอนนี้เห็นปะ
แต่ฉ่ำแล้วไม่เป็นไร
ฉ่ำแล้วไม่เป็นไร
อันนี้หมวกน้องมีน้องซื้อให้
น้องไหน
น้องในเรื่องนี่แหละซื้อให้
น้องคนไหน
น้องกอบซื้อให้เป็นของวันเกิดที่ผ่านมา
แล้วเขาเคยซื้ออะไรให้เธอมา
ซื้อเพิ่งซื้อเค้กไปให้นี่ซื้อเสื้อให้หนึ่งตัวนี่จำหมดทุกอันไม่ใช่อันนี้กางเกงซื้อเสื้อให้หนึ่งตัวตอนไปจีน
อันนี้คือกางเกงของตัวเองแต่เอามาให้บาสใส่หรอ
ไม่คือหนูใส่เองแม่แต่ตอนนี้แม่เหมือนเราหนูมาฉีกหน้า
ไม่ฉีกค่ะหนูจากกระเป๋าตัวเองมานะลูก
สงสัยว่าคือแล้วไอ้ตัวนี้มันยาวตรงไหนเนี่ยเข้าวัดเนี่ย
ไม่คือเป็นตัว layer ในเพื่อที่
ชอบมากมันยาวกว่าที่ใส่อยู่ตรงไหนมาเทียบลุก
ปึ้ง
อ้าวมา
ปึ้ง
อ๋อยาวกว่าอ๋อสั้นกว่า
ไม่ layer จริงๆมันคืออย่างนี้ปึ้ง
layer ไง
เย้หนูล้อเล่นหนูมีกางเกงยีนในรถเป็นบ็อกเซอร์ใส่ให้มันแบบเป็นเอวตับมันมีเสาทุกวายทู
คือเดี๋ยวนี้สาวมิวมิวอ่ะเขาจะชอบใส่เป็นบ็อกเซอร์
เข้าใจป่ะแม่
แล้วใส่เสื้อเอวลอยโชว์เอวนิด
โชว์เอวต่ำ
แล้วก็ถือกระเป๋าแบบนี้
ปึ้งแล้วมันจะ complete แล้วมันต้องงี้แม่ไม่เข้าใจ
แกลองเป็นสาวมิวมิวปะ
ปึ้ง
ไม่เดี๋ยวสบายแบบนี้ไม่ได้กัน
ถือต้องอุ้ม
อุ้มด้วย ไม่รู้
และแอปของเหมือนจะหล่นจะอะไรตลอดเวลา
ต้องใส่
อันนี้ก็ต้องใส่เข้ามาแบบ
แล้วแกก็ไป Y2K ไป
ถูกอันนี้เป็นสาวมิว
อันนี้เธอไปสาวมิวมิวได้เลยโอเคค่ะ
อันนี้เสื้อมาเพราะว่าปอนหนูใส่มาเพราะปอนเพราะว่าเขาจะมี layer เยอะสมมติงานแรกอีเวนต์1อีเวนต์2สมมติมีวิ่งหลายงานใน1วันเขาก็จะ ถอดทีละชั้นเหมือนตุ๊กตารัสเซียอันนี้จริง
จะได้เอา
เหมือนตุ๊กตารัสเซียถูกเพราะว่า
แต่ใส่มาก่อน
ใส่มาก่อนเดี๋ยวตอนแรกเป็น hood ปุ๊บ hood เปลี่ยนเป็นแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตแล้วไม้ตายใส่ค่อยเสื้อยืดนะหนูเคยลองละมาชุดเดียวปึ้งหนูเหมือนชุดนอนแล้วชีมาเต็มมันเลยแบบอุ้ยไม่ balance กันหรือเปล่า
เอามาคือกลัวเพื่อนกันซีน
ไม่จะได้ดูไป จะได้ดูไปด้วยกัน
อ๋อกลัวว่าปอนแต่มันมีหลายชุดเอ้ยใส่ชุดเดียวดูไม่น่ารัก
ใช่ก็เลยดู
แต่วันนี้ผิดคาดเลย
แม่นี้มันถอดมากันหลายชั้นแล้วไง
แกถอดมาหลายชั้น
ใช่ถอดมาแล้ว
เมื่อเช้าแกใส่มากี่ตัว
สองเอง
หรอ
ใช่
เขาเป็นคนแปลกๆเนาะแล้วทำไมไม่เอามา adapt ที่นี่วะ
สลับแม่
แกต้องใส่มา
เลยไง
แสดงเอาอย่างงี้แสดงว่าที่แรกที่แกไปอ่ะเสื้อแกจะเยอะสุด
ใช่
แล้วที่สุดท้ายก็จะเหลือเป็นอย่างนี้เลย
แค่นี้
ก็ตุ๊กตารัสเซีย
แล้วเดี๋ยวถ้าหลังจากรายการฉัน
ก็ถอดกางเกงก็ถอดกางเกง
เห็นปะล่ะ
แล้วเป็นสอง
เอาไปมิวได้เพราะว่าเป็นบ็อกเซอร์ละ มันเป็นการซึมซับวัฒนธรรมกันระหว่างกัน
สวย
ลอง
ปึ้งสาว
อันนี้โบเทหรอ
มิวมิว
เอามิวมิวหรอ
แล้วมันคุมธีมเมื่อวานยายโอ๊ตยืมหนูก็เลย ถูกต้องอันนี้ถูกต้องตาม
มิวได้อันนี้ก็เป็นสาว
มิวมิว
ว้าย
แต่นี่ยืมเปเปอร์มาอีกที
มิวมิวต้องจ้างแกนะ
อยากมากเข้าได้เลย
มิวมิวจะต้องให้แกเป็น influence นะ
ใช่จริงหนูว่ามันกว่าหนูมันไม่มีแล้วอะที่มันเข้า
แต่นี่ของยายเปเปอร์
เป็นของเปเปอร์อีกทีหนูว่าเปเปอร์เข้ากว่า
เธอเป็นลูกคน
คอนแทคเลน
คอนแทคเลน
อันนี้คือ
แป้งไว้กันหยา
เรานางฟ้านะ อันนี้เป็นแครอทนางฟ้าค่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้แกเป็นลูกหญิงอันนี้มันเป็นทำให้แบบหน้าแบบซับแบบวาวใส่รวม
แต่หนูไม่ค่อยใช้อันนี้มันติดมาเฉยเอาจริง
ปอนเข้าใจ
ปอนงงอ่ะ
เข้าใจ
มันมีเม็ดสีแบบชมพูม่วงมันมีหลากอันมันจะหน้า bright ภาพรวมคือแป้งหน้า bright
เพิ่ม layer
ก็เป็น corrector
คล้ายๆแป้งที่ปอนใช้ที่มันขาวๆจั๊วๆ feel คล้ายๆกัน
อ๋ออันนี้คือกุญแจรถที่เขาว่าจอดอยู่ขวางบ้าน
ถูกที่ขวางบ้านออกมากันไม่ได้ทั้งบ้านเดือดร้อนกันทั้งบ้านแต่เอาจริงๆนะหนูขอแทรกก่อนหนูรอมาประมาณ 3-4 ปีให้คนมา What's in my bag หนูเกิดมา
ฉันเคยทำแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมอ่ะ
จริงๆเนี่ยรายการแรกแล้วหนูดีใจมาก
ฉันเคยทำแล้ว
ไม่เคย
ไม่ใช่ตอนนั้นทำอีกคน
ช่างมันเอาไปว่าผ่านมาแล้วผ่านไป
ใส่ชาร์จแบต
Type C อะไรว่าไปหูฟัง
หูฟัง
เอ้าแล้วในนี้อะไรอ่ะของใครอ๋อในนี้
ไม่มีค่ะ
อ๋อมีในนี้
ใช่อันนี้คือ
ของลูกค้าเพิ่งเข้ามาแต่ว่าของใช้จริง
ของลูกค้าเหรอ
ใช่
ลูกค้าเหรอ
ใช่ แต่ว่า ไม่เอาลูกค้า ลูกค้าไม่จ่ายพันนี้แต่ว่า
แล้วลูกค้าไม่ได้ซื้อรายการฉันค่ะ
ยาแก้ไอท้องเสียไปญี่ปุ่น ยาทุกอย่างคือเทเข้ามาเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะหนูไม่ค่อยชอบแม่แม่ชอบพกอะไรไม่รู้เยอะข้าวเหนียวข้าวอะไรแม่หนูเลย แล้วตอนนี้หนูเป็นเหมือนแม่เลย
มันต้องพกไว้ก่อนมันเผื่อสำรอง
เมื่อก่อนข้าวเหนียวก็มีนะคะในกระเป๋าแม่หนู เอาไงใครสู้ คือหนูหิวข้าวบนรถเอาข้าวในกระเป๋าแม่เลยลูกหนีเลย คนเชียงใหม่มันจกข้าวนึ่งไง
โจ๊กข้าวนึ่ง
จกข้าวนึ่งแล้วแม่คือกระเป๋าอย่างนี้เป็นโค้ดเป็นไรข้างในมีข้าวเหนียว
อย่าว่ากันนะไอ้บาร์ก็มี
เห็นไหมมี ถูกมาจอกใส่นม มันเป็นจุกเนี่ยเป็นจุก
ฉันเคยมาแต่
คล้ายๆขนมไม่ขนมอะคล้ายๆแบบถุงทองอะนั่นมันเงินไง แต่อันนี้มันเป็นน้ำพริกแม่จำน้ำมันน้ำพริกกับเสื้อหรอ มันน้ำพริกอันเนี้ยน้ำพริกกับถุงพลาสติกแล้วหนังยาง driver license เขาเรียกว่าอะไรอะใบขับขี่ต่างประเทศ
อ๋ออุ้ยแกพกมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ลืมจะบินอ๋อแล้วจะบินแล้ว
ถูกอาชีพเราหนู
จบรายการคือบินเลย
ฟ้าจะบินแม่เข้าใจปะคือฟ้าจะบินหนูเป็นอาชีพรอง
ไม่สู้กระแดดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พอไม่รู้จักอีก
รู้จัก
มึงกูเอาไป ไม่หมด ไม่แบตหมดไม่บอด
คนพูดไม่หมดคนไม่พูดหมด
แชร์ได้แชร์ได้ แชร์ได้
ไม่ได้ใช้
อ่ะต่อ
ทั้งหมดเนี้ยอีปอนพูดเยอะสุดตั้งแต่เกิดมาแล้ว
ถูก
จะไปนั่งดูที่สัมภาษณ์อีปอนเขาก็ไม่พูด
ไม่พูดอันนี้แหละคือที่สุดพี่โซเก่งนะดึงศักยภาพชีได้
แล้วทำอย่างนี้ได้
ทำอย่างนี้ได้
เห็นไหมล่ะ
ไม่แต่ชีเป็นพฤติกรรมเรียนแบบอยู่แล้วแต่เรื่องพูดชีค่อยๆซึมซับ
ใช่ มีเงินด้วย
แบงค์20 ซอย
ให้ถ่ายว่ายี่ห้ออะไรให้ดูแบบเดียว1 2 3
กุชชี่กุชชี่
แกซึมซับ
อันนี้
สนิทเรื้อรังแกเป็นเฉียบพลันแกเป็นอะไร
เป็นยาแก้ท้องเสียมีคนเอามาให้แต่หมดตั้งแต่2018
แล้วไม่ทิ้ง
ก็จะให้หนูกินไงแม่ก็เลย
ไมเซปติกไปไมบาร์อ๋อหมดแล้ว
สามารถอมได้เลยป่ะเนี่ย
อมได้เลยค่ะ
ซอยเปปเปอร์อีกพี่วินนี่กูเติบโตได้ด้วยเปปเปอร์ตอนเนี้ย เปปเปอร์คือน้องสาวคนสวยเดี๋ยวพาไปรู้จักสวยสวยเลย taste ดี
อ่ะแกว่าฉันสวยปะ
ก็พอได้
มันไม่สวย
สวยสวย
พอได้
เห็นไหมล่ะ
สวยพี่เห็นไหมมันครบเลยอ่ะมันครบจบอ่ะแม่เข้าใจปะมีแค่นี้แหละกระเป๋าตังค์
อันนี้หมดแล้วในด้านในกระเป๋าสตาร์สตูงใหญ่มากอันนี้มีแต่มูเตนะคะ
ใช่
รู้จักไหม
รู้จัก
วัดแชกง
มิว
มิว มิวมิวมิว
แชกงมิว
พูดเลยไม่รู้
แชกงมิ
แชกงมิ
น่ารักน่ารักอ่ะบัตรนี้สวย
สวยมาก
ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวก่อนแต่อย่าปันประชาชนอุบาทมาก ปอนทำไมทำหน้างั้น
น่ารัก
มัน คือมันไม่ตรงปกหรอมันไม่ตรงปกหรอ แม่อย่ามากรีดอย่างนี้
น่ารักน่ารัก
หนูก็สวยของหนู
อันเนี้ย แกให้แกดึงภาพลูกเจี๊ยบในโรงเรียนเลย
ถูกก็คือ
มันจะเป็นแกงลูกเจี๊ยบแกเข้าใจแกงลูกเจี๊ยบปะที่สิงคโปร์ไม่มีแกงลูกเจี๊ยบหรอ
ไม่มี มีแต่ประเทศไทยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
แกงลูกเจี๊ยบก็เป็น feel แบบต้นหลิวแบบโอ๊ตแบบอะไรให้
อ๋อ
ไอ้เต้าเต้
เราแบบเราไปเข้าห้องน้ำกันนะเราใส่กางเกงรัดขึ้นมาขนาดนี้ก็แบบ อันนี้แกงลูกเจี๊ยบอ่ะให้ทุกคนดูภาพแกงลูกเจี๊ยบพร้อมกันปัง
แม่หนูให้ดูแค่แกงลูกเจี๊ยบนะประชาชนหลักไม่เอารับไม่ไหว
บาสอยากดูไหม
มันก็น่ารักสมวัยอ่ะ มือนี้มอมมันรู้เหมือน100 ปี
อันเนี้ยเฉด
น่ากลัวมาก คือแล้วอีนี่ถ่ายหลังสุด
สมัยสีผมแบบอันนี้
โคตรมอมอ่ะ ปอน
ตอนไม่ไหวแล้ว
ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ มันอยู่ที่ มอมอ่ะน้อยอ่ะ ความรักจักรวาล
อ่ะ
ว้ายว้าย
ขอดูได้ไหมแฟนๆเขาอยากดูเห็นปะเขากดหนึ่ง
ขอแม็กพูฟก่อนได้ไหม
ให้ไหม
พี่แม็กดูลูกเจี๊ยบก่อนอ่ะปึ้ง พี่แม็ก นั่นหนูเอง
อ่ะลูกเจี๊ยบอันนี้คือลูกเจี๊ยบคือเลิศ
ก็คือหลายทีเขาดูอย่างเงี้ยปึ้ง คือเขาไม่รู้ตกใจอันไหนอะตอนนั้นคือรีบมากเพราะจะไปไหนสักที่แล้วเขาต้องใช้บัตรประชาชนแล้วหนูไปรีบถ่ายแถวสยามแล้วมันได้ปึ้ง เอาเลยนะคะ กดเลยปึ้งหน้าเละ
ไม่ว่าหรอกปัง
นี่แทรกไปเลย เทียบกันช็อตต่อช็อต
อะไรส
ซึ่งอันนี้ถ่ายทีหลังนะคะขอสาบาน
เห็นไหมล่ะแกมูเยอะมากแกเป็นไรอ่ะแกกลัวผีหรอผีหรอ
นี่ไงร้อนร้อนร้อนเริ่มร้อนอาการมันออก
เราทั้งกระเป๋า
ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง เอางี้นะคะ หนูมีทุกสัญชาติที่หนูไปมีมุ่นนี่จีนอินเดียอะไรมีหมด
แล้วเงินไทยอ่ะ
ทั้งหมดมันไม่มีเงินนะคะ
เงินไทยมี 20
มี20 บาท
จบ
โอเค ว่าประมาณนี้หมดแล้วไง นี่ก็คือ What's in your bag นะ มาที่กระเป๋าของคุณปอนบ้างดีกว่า
นี่ครับ
ให้เอิร์ธถ่ายบ้างเอิร์ธว่ามีอะไร
มีบท นี่หูเดายากมากเลยอะลิปอ่ะสักอันหนึ่ง
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยบท
บทเห็นไหม
โบทอ๋อนี่คือโบท
เป็นบทจดมือ
ใช่
บทบ้านละเอียดไง เอาไงอะนักแสดงตัวจริงอยู่ตรงไหน
ใช่มีโบทมีโบท
อันนี้ต้องจดไว้
เขาให้เป็นไฟล์มาแล้วผมขี้เกียจปริ้น
เขาอยากให้
ก็เลยโจทย์
วิธีการ
ใช่ก็เลยจดออกมาแค่นั้นเอง
อีกอย่างหนึ่งว่ามีอะไร
หนูว่าต้องมีลิปบาม แล้วก็เขาจะมีอะไรแต่พี่โบน่าจะพกให้
มีมันอยู่ข้างๆครับ
ธัญพืช
ด้านนี้ไม่ก็ด้านนู้นอ่ะ
ธัญพืชติดตัวธัญพืชต้องมี
ธัญพืชใช่พืช
ธัญพืชอะไรธัญพืชคา
ของกินนะ
อันนี้ลิปหรอ
ลิปอันนี้ลิป
โอ้ย นี่ไอผม
ลิปมันลิปมัน
โอ้ยทำไมมีจุดแดงตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาหรอ
มันน่ารักอ่ะ
ชีเลือกมีเดียวนะเรื่องเขาน่ารัก
ใช่น่ารัก
เดียวเหรอ
มีแท่งเดียว
ไม่เป็นไรถ้าวันหลังไม่เอามายืมได้
ได้
เพราะว่ามันเสร็จ8แท่งสามารถแบ่งกลับบ้านได้เลย
สเปรย์
สเปรย์พ่นคอครับ
นะคะโอเคเรามาเริ่มดูกันต่ออ๋อหยิบอะไรมันก็ใช้
ก็มึงใช้ทุกอย่างเลยเหรอ
หยิบอะไรออกมา
ใช้ ไหนๆก็เอามาละ
งานใช้อันนี้ให้ดูได้ไหม
เอามาแปรงสีฟัน พกไว้แบบบังคับตัวเองแบบไม่กินหลังจากนั้น
หรอ
ใช่ก็คือกินเสร็จก็คือจบแล้วรับแปรงฟันเลย จะได้ไม่กินต่อ
หรอปอนเคยแปรงฟันในกองด้วยเหรอ
เคยมี
ไม่เคยเห็น
ทำไม
เกินไม่เคยแปรง
แปรงฉันแปรงค่ะ
แกไม่เคยแปรง
ค่ะแปรงแต่แปรงน้อย
หรอแล้วตอนจู่ๆแปรงไหม
แปรง
ให้มาดูเป็นธรรมชาติ
ได้
ให้มาดูเป็นเรียวเนี่ยล่ะ
ออกหนังสือ ใช่
แล้วของที่ฉันซื้อให้คือมีโอกาสได้อ่านอย่าง
อ่านแล้วอันนั้นอ่านเร็วแป๊บเดียวจบเลย
เลิศแสดงว่าดี
ใช่
อันนี้คือเรื่องอะไร
อันนี้ Crime and Punishment ครับ
แปลว่า
การลงทัณฑ์ของการทำความผิด
ตอนนี้มันเกิดการสลับกันแม่เข้าใจปะเมื่อกี้ปอนงงตอนนี้หนูงง
ไม่ใช่ปอนค่ะ
คือกูแบบ
ตอนนี้มันอยู่ในโลกของปอน
ใช่แล้วกลายเป็นว่า เละ
เป็นแบบหนึ่งในนิยายคลาสสิกของใช่
เอาไงทีเนี้ยเราไปไม่เป็นอ่ะดิ
กูไม่รู้กูต้องเล่นอะไร
ขอโทษนะ
เปิดยังไงเอ่ยเปิดมันมีแต่ภาษาอังกฤษ
หมดตา เล่มที่สองปอนเอาเวลาอ่านไหนโอ้ยแต่เขาอ่านเขามีเวลาอ่านอยู่นะจริง
ไม่มันสลับไปมาไงบางวันก็แบบอยากอ่านอันนู้นบ้างก็เลยพกไว้ตลอด
แล้วเวลาว่างก็คืออ่าน
ใช่ว่างๆก็อ่าน
อันนี้เรื่องราวเป็นยังไงอ่ะเรื่องราว
อันนี้คือ The Razor's Edge เว้ยพูดแล้วเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อไหมอ่ะ
ไม่น่าเบื่อเราทุกคนอยากฟังเรื่องของแก เราอยากเข้าไปในโลกของแกบ้างให้เราเข้าไปในโลกของแกได้ไหม
อันนี้เป็นการเดินทางของ คนคนหนึ่งที่ตามหาความจริงหรือว่าตามหาบางอย่างในชีวิตครับ
เห็นไหมล่ะ
นี่
เห็นไหมล่ะเหมือนกู ว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้
มันได้อะไร
อันนี้คืออะไรโมโห
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเนื้อเพลงเนื้อเพลงเนื้อเพลงที่เราร้องไง
เนื้อเพลงเรานะคะ
เนื้อเพลงเรา
MV เพิ่งปล่อยไปล้านหนึ่งแล้วตอนนี้
คืนนิรันดร์ คืนนี้
ถ้าเข็มนาฬิกาเริ่มเดินกาลเวลาเริ่มหมุนไปทุกวินาทีทุกเดือนทุกปีไม่รู้ไปทางอยู่ไหน แกร้องมา
ดังครั้งแรกที่เราพบกัน ครั้งแรกที่เราสบสายตาแม่มันจะไม่จบ
อ๋อไม่เป็นไรเราอยากเข้าไปในโลกของเขา
โอเค
เราก็ทำให้เหมือนเขาสิ
ใช่
แล้วปกติเราแบบร้องประสานกัน
อันนี้เป็นเพลงคู่หรอ
ใช่อ่ะมันจะปิ้นมาจำปิ้นมาจำอันนี้ปิ้นมาจำอุ้ยมีอีกเล่มเหรอ
จัสติสฮะคือมันจะบอก
แล้วแต่ครับ
จริงๆเนาะ
จริง
ปึ้งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รสดีอ่ะ
มันถูก
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง
เราสนใจเรื่องการแบบอ่านหนังสือการอะไร
ใช่
เวลาแกเบรกกองแกก็ไปนั่งอ่านคนเดียว
ก็มีบ้างครับ
หรอแกรำคาญเอิร์ธใช่ไหม
ไม่ใช่
จริงๆแกพูดความจริงมา
ไม่
ไม่ได้ยินหรือว่าวันนี้จริงๆแกรำคาญพวกเรา
ไม่
หนูว่าทั้งหมดตรงเนี้ยเขารำคาญหมด
อ๋อ
ไม่บางทีแบบหนังสือพวกนี้คือแบบเอามาเพื่ออ่านแบบเพื่อบท
อะไรนะ ค่ะ
อื่นๆอะไรอย่างนี้แบบบทแบบเรื่องอื่นๆที่แบบรู้สึกว่าแบบต้องศึกษาเพิ่มไง
อ๋อ อุ้ยเขาทำการบ้านอ่ะ
ดูแล้วเอาไงอะใครสู้ทีเนี้ย
แกเอาจริงๆนะแกเป็นนักแสดงที่แบบเบอร์หนึ่งแล้วนะถ้าแกทำอย่างเงี้ยแกแบบไปศึกษาข้อมูลนะแกไม่รอให้คนอื่นป้อนอ่ะ
ถูกถูก ดูโหดอ่ะ
ไม่ก็
สุดๆอ่ะ
เออเป็นไร
อ่านบ้างอ่านเพลินๆด้วยอ่านเพลินๆเพลินๆเพลิน
อ๋ออ่านเพลินๆเออ
คือถ้าชีฟิลแบบ
ทำไม
สอบคือชีเกต A บวก A ทะลุไป
CA บวกใช
อีพวก่นี้กันเนี่ยทำไงอ่ะ
โบโบเบ เบ
F F ด็อกด็อกอะไรว่าไป
โบเบเบเราก็ลอกเพื่อน
บางๆเขาเป็นตามสไตล์
เออเออ แกเมื่อกี้แกเข้ามาอยู่ในโลกมิวมิวละแกให้เอิร์ธเข้าไปอยู่ในโลกแกบ้างดิอันนี้แว่นน่ารัก
ไม่ให้ด้วยไม่ให้ใส่ไม่ให้ใส่คือใส่เพราะว่า
ไม่ให้ใส่ด้วยหรอให้เอิร์ธใส่หน่อย
ๆอันนี้ก็แว่นแฟนคลับให้
อ่า
ใช่
อันนี้เอิร์ธพอจะเป็นแบบแกได้ปะแกสอนท่า pose หน่อย
ทำไงอ่ะเนี่ย
คนหล่อเลยอะ
เฮ้ย
ไม่
หล่ออ่ะพี่ก็หล่ออ่ะ
ทำอย่างนี้ดิทำเหมือนเขาเลย เอ้ยแลบลิ้นด้วยหรอ
ใช่เป็นนี่
แกเป็นอะไรชอบแลบลิ้นน่ะ
ก็บอล
ไม่รู้
หายเลิกไปอย่างเงี้ย
หรออยู่ๆก็แลบลิ้นหรอ
ไม่จริงชอบไงมันเป็นแบบเขารู้สึกว่ามันไม่ติดภาพว่าแบบจะ
ไม่ติดภาพว่าไอ้ขี้เกย์เฮ้ยทำไมเยคนนี้มันนิ่งจัง
แต่เขาไปสุดนะเวลาพวกเต้นหลุดเลยนี่เขา
หรอ
top tier สู้พี่แม็กได้อ๋อบาส
เฮ้ยสนุก
เย็นนี้ไปถึงจุดบาร์เลยเหรอ
เขา tier เดียวกันอ่ะไม่แย่
ไว้
กินกันไม่ลง
เต้นหมายถึงว่าเต้นมั่วนะไม่ใช่เต้นดีๆนะเต้นดีๆไม่เป็นนะ
ใช่
แล้วแกลำเป็นไหมสมัยนี้เขาลำ Gen Z อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ใจเราน้องต้องมองนางปงนางดองนางนองใจจงตรงไอ้ตรง
รองรองรองปองตองรองปองนอง
ไอ้นางดงนางดงนางดงได้ได้อย่างนี้เลย
รองกองกองรอง รอง แกกลับมาเป็นคนเดิมเถอะ
อุ้ยมียา
อุ้ยยาดมยาดม
โอ้ยยาดมยังเป็นยาดมแบบลักชูเลยอ่ะ
นม
ไม่อันนี้ไปงานแต่งคนอื่น
เอา
แล้วก็ให้มาที่ใส่
อ๋อยาดม
ซองบุหรี่แต่ ที่ผมไม่ได้สูบนะหมายถึงว่าใช้ใน
เออ
สำหรับซีนใน
ซีรีส์
เรื่องอื่นเรื่องอื่นใช่ครับ
แล้วทำไมแกถึงพก prop ในกระเป๋าแกอะแกขโมยมาเหรอ
ฝึกไงมาฝึกมีนี่
เฮ้ย
กล่องกับไอ้นี้พวกนี้ไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ย
ไม่เราอยากแบบ
เอาไงอ่ะหนูแม่เกิดมาหนูขอลอง
เวลาเข้าซีนมันจะได้จับให้มันแบบถนัดไง
อุ้ย แกฉันอยากเล่นดีโอ
บ้าสอนหน่อยดิ
ไม่
เอออยากลองอ่ะ
เป็นก็แค่นี้เอง
ไม่มันจุดไฟมันติดแต่ว่า
เนี่ยแค่แบบเปิดมาไม่มีแต่แบบอันนี้ก็แบบ
มันไม่มีแก๊สหรือเปล่า เวลาแกเล่นแกก็จะได้ชินกับมัน
ใช่จะได้ชินไงเวลาเข้าซีนอ่ะ
เขาฝึกนะคะเห็นปะล่ะ
ตอนเรื่องนี้แกก็ต้องเล่นบาสปะแกก็พกลูกบาสปะ
เล่นบาสอยู่แล้วบาสเล่นอยู่แล้ว
อ๋อ
เล่นเป็นประจำอยู่แล้ว
อันนี้เขาเป็นถูกเขาเป็นนักกีฬา
ใช
อ๋อแก่เป็นลูก
บาส
เล่นบาสมาตลอดอยู่แล้ว
นักกีฬาอยู่แล้ว อันนี้หูฟังแล้ว
คิมิโนโตะอ่ะ
หูฟัง โทรศัพท์
หมดแล้วว่า
หมดแล้วแค่นี้เลยไม่มีอะไร
อุ้ยหน่อยเอ้ยข้างหลังน่ารักอ่ะนี่ใช่ตัวแกใช่แกจริงปะ
อันนี้ก็แบบ
น่า
เนี่ย
ใช
รักเนาะน่ารัก
่
อันนี้หมาแกเหรอ
ใช่
ชื่ออะไร
เปโซ
ชื่อพี่โซ
เปโซ
สารภาพเมื่อกี้ได้ยินมันพูดว่าพี่โซจริงๆเปโซ
เปโซเปโซ แฟนคลับทำให้ก็เลยมาแปะครับ
นี่ของแกเหรอ อ๋อ
ชอบเป็นแบบหลายคนละคอลเลกชันก็เลยเอามารวมกัน
ใจนะคะเนี่ยไม่เล่น
เออไม่เล่น
น่ารักมากเป็นแฟนคลับนี่คือดีใจตายเลยทีเนี้ยทำไม
ใช่
โอเค หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เออก็แบบคุณผู้ชายก็มีอะไรแบบนี้
แล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญไม่มีการสิ่ง
ในชีวิตเขา
อีนี่คือไงเหลือใช้ขาดเก็บหมด
แกเคยใส่เสื้อแบรนด์เขายัง
ยัง
พูดงานเลย
ยัง
เนี่ยเลย
ไม่เคยเอาให้เลยเหรอ
ไม่กำลังจะออกคอลเลคชันใหม่
เสื้อยาเอิร์ธออกมากี่คอลเลคชันกูยังไม่เคยได้ใส่เลย เดี๋ยว
อันนี้แบบนี้
เลยแล้วแบบว่ากูหนุนไหม
ชุดนอน2 เซตน่ารักมากเดี๋ยวส่งให้ปอนอยู่แล้วแต่เดี๋ยวส่งให้พี่โซด้วย
เออ
ให้ปอนอยู่แล้ว แต่ส่งให้พี่โซด้วย
ส่งให้พี่โซด้วยใช่พี่โซอยากได้ไงน่ารักมันต้องใส่นอนผ้าดีมาก
หรอ
จริงๆดีน่ารักดีไซน์
แล้วเดี๋ยวรีวิวหน่อยเนาะ
น่ารักแต่ไอจงไอจี
ได้อยู่แล้ว
ใส่ story สตอเลอร์อะไรแบบ
ได้อยู่แล้วเอาเราฝากซีรีส์หน่อยเร็ว
สุดท้ายก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง FoureverYou รัก
ใช่เขาเป็นกว่าที่
รักอะไรวะ
รักสุด
รักทั้ง เพราะรักนำทาง
รักอะไร
เออจะพูดรักสุดใจ
เขาเล่น
ไม่ได้
เต้นได้ไหม
ไม่ได้อยากทานแต่แค่อยากรู้ว่าเธออะไรวะทำไม
ใครเล่นเนี่ยสรุป
เล่นจำไม่ได้ละนานมากละตอนนั้นเด็กอยู่เลย
แต่หล่อมากเลยนะ
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้ก็หล่อ
หล่อ
ตอนนี้หล่อกว่าเดิม
ใช่ตอนนั้นเขาจะดูเป็นเด็ก
จริ งตอนนั้นเป็นเด็กตอนนี้หล่อเลย
หล่อคมเล่นเป็นพระเอกอะไรแล้วเห็นไหม
ต่อต่อต่อเพราะรักอะไร
เพราะรักนำทางนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆเลย
ไม่รู้ว่าเราจะเป็นแฟนกันในเรื่องหรือยังแล้วก็หมายถึงว่าปีเตอร์หมอฮิวไงเป็นแฟนกันหรือยังปุ๊บไม่ว่าโจฮันนอสอะไรเข้มข้นทวงหนี้ทวงอะไรกันเข้มข้นมากพี่ปางออกแล้ว เป็น 1% ในเรื่องที่พังอ่ะที่เขาว่ากันอ่ะ แล้ว
ว่าปากเลยได้ดูเมื่อไหร่เออได้ดูจนที่ไหน
ติดตามชมทุกวันพฤหัสนะครับ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับ แล้วก็
ดูย้อนหลังได้ทาง VTV นะคะ
ก็ไปดูกันเยอะๆ
ไปดูกันเยอะๆ
ไปดูนิยายที่ทุกคนขอเฝ้ารออยากให้มันเป็นเรื่องราววันนี้มันเป็นละ
ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้เพราะมันไม่ออก
มีคนยังไม่ดูด้วยหรอ
นั่นน่ะดิไปอยู่ไหนมา
ไม่ลดนะคะ
ไม่โอเค
ใครไม่ได้ดูคือไม่ลด
ใช่คือ out
ไม่ลดจริงๆก็ทุกคนมันได้ดูแล้วนะคะ
ใช่คือถ้าขนาดนี้คุยเพื่อน
ดูแล้ว
แต่ล่าปอนยังดูเลย
ทัน
ไม่ลด
นี่เลย นี่เลยเริ่มจากเนี่ยที่คุยอยู่นี่แหละ
เออโอเคเอาฝากด้วย
ได้ครับฝากด้วยขอบคุณครับ
วันที่ไปถ่ายอ่ะตอนแรกอะไปถ่ายเป็นยาปังใช่ไหมมีอยู่วันหนึ่งไปโลบ้านไปโลคอนโดใช่ไหมโอเควันนั้นจบไปอีกวันหนึ่งอ่ะไปถ่ายที่มหาลัยแล้วมันเป็นซีนที่ต้องเข้ากับไอ้นอตแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเออพี่โซรอก่อนนะเผื่อจะต้องถ่ายกับโจฮันว่าโอเคได้เลยก็นั่งรอสักพักหนึ่งเขาบอกเออพี่โซไม่เป็นไรกลับได้เลยอ้าวว่าเอาโอเคเออกลับได้เลยแล้วยังไงต่อนะเออเดี๋ยวส่งให้แล้วเดี๋ยวเป็น voice over มานะคะเป็น feel แบบพิมพ์ไลน์คุยกันกับบอส จนถึงตอนนี้
ก็ยัง
กูยังไม่ได้วอย
ก็อาจจะใช้เสียงเอา
บทกูหายแล้วปะเอา
ปิวแล้วปะ
กูก็เตรียมอยู่ว่า คุณโจฮันคะ
เพราะมันมีเพราะที่เนี่ยเดี๋ยวอุ้ยมันมีมาซื้อลงซื้อร้านหนูนะหนูทำงานกับไอ้น็อตอยู่ปุ๊บโดน
ฉันได้คุยกับแกด้วย
ใช่เธอคุยมีส่งเลขามาซื้อร้านฉันเลย
ฉันไม่เลขาอีกทีหรอ
เธอมีเลขาอีกทีเธอมีลูกน้องอีกทีหนึ่ง
อ๋อมันเอาบทฉันออกเพื่อเอาคนนั้นมาเล่น
เร็ว
เดียว อารมณ์เดียว
ไม่อย่างนั้นมันเป็นเสียงไว้มาอีกทีแต่ไม่รู้ไว้มีอยู่หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าคุณปรางดีคุณปรางฝากมาให้คุยเรื่องการ
อ๋องานไม่มีแล้วค่ะ